ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันนะมีข่าวประชารัฐข่าวสวัสดิการต่างๆมาฝากนะคะคลิปนี้มาเคลียร์ข่าวนะหลายๆท่านงงมากนะคะไม่เข้าใจตรงไหนเนาะนะคะไม่เข้าใจในเรื่องการที่ได้รับเงินนะคะช่วยเหลือของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะกับนะคะผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั่นเองที่ได้เพิ่มมาอีก300 บาทเนี่ยมันเป็นเงินเพิ่มกับเงินซื้อสินค้าหรือเงินช่วยเหลือเพิ่มกำลังซื้อหรือยังไงแล้วไอ้ที่เคยได้ยังได้อยู่ไหมเดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันเลยนะคะ เรามาเข้าใจกันก่อนนะคะว่าการเพิ่มวงเงินอีก300 บาทเนี่ยเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะคะ ซึ่งก็จะให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ที่มีบัตรประชาชนที่เคยได้รับเงินเราชนะผ่านบัตรประชาชนก็คือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเป็นระยะเวลา2เดือนค่ะเดิมเนี่ยนะคะเคยได้200 บาท เพิ่มกำลังซื้อนะคะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 64 เขาจะให้เพิ่มในส่วนที่เป็นเพิ่มกำลังซื้ออีก300ให้รวมเป็นทั้งสิ้น500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่าแล้ววงเงินรูดซื้อสินค้ามันเป็นอันเดียวกันไหมที่บางคนได้200บางคนได้300อธิบายดังนี้นะคะ คือ200ถึง300เนี่ยเป็นเงินที่ซื้อสินค้าเนี่ยได้ตามปกติอยู่แล้วนะคะอันนี้ได้ตามปกติแต่ทีนี้เงินที่เพิ่มกำลังซื้อเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเขาให้เดือนละ200ทีนี้ในเดือนพฤศจิกายนกับธันวาคมเนี่ยเขามาให้เพิ่มอีก300เงินเนี้ยก็จะเป็น500นะคะทีนี้500เนี่ยเราก็ไปเพิ่มกับวงเงินที่ซื้อสินค้าเดิมเรา200บางคนได้200บางคนได้300โอเคไหมคะทีนี้รวมกันมาทั้งหมดเนี่ยก็จะได้700ถึง800ทีนี้สำหรับคนที่ ใช้บัตรประชาชนรับนะคะก็เหมือนกันนะแต่เขาเนี่ยไม่ได้เงินซื้อสินค้าเดิมเหมือนบัตรคนจนนะคะเขาจะได้รับเพิ่มกำลังซื้อ200แค่นั้นแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็จะได้มาเพิ่มเดือนพฤศจิกายนเขาก็ได้มาเพิ่มเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมเหมือนกัน300ก็เลยรวมเป็นได้เดือนละ500 บาท นะคะซึ่งอันนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเคลียร์กันขึ้นเนาะก็คือว่าในส่วนที่เป็นเงินซื้อสินค้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่เกี่ยวกันอันนั้นได้อยู่แล้ว200หรือ300ส่วนอีกเพิ่มที่เขาบอกว่าเพิ่มอีก300เนี่ยขึ้นมันไปเพิ่มโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่คุณเคยได้200นะคะ จากเดิมก่อนหน้านี้มาเป็นบวกอีก300ก็เป็น500 บาทนั่นเองค่ะ งงกันไหมคะหวังว่าจะเข้าใจกันนะถ้ายังงงอยู่นะคะคอมเมนต์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจากเพจสวัสดิการทันข่าวด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ